สวัสดีพี่น้องเบิดสุคนจ้าสาวขอนแก่นพากินพาทำมาแล้วจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มาพร้อมกับ กล้วยหวีใหญ่ๆพี่น้องกล้วยหวีใหญ่ๆพุ่นน่ะ แต่ว่าบ่ทันได้สุกดีปานใดจ้าเดี๋ยวสิเอาไปบ่มไว้ซะก่อนหลังจากที่บ่มเสร็จแล้วกะสิเอามาเฮ็ดเมนูข้าวต้มมัดจ้าพี่น้องมื้อนี้สิบ่ให้ยายซอยมื้อนี้สิลองเฮ็ดเองเบิ่ง ไปรอเบิ่งว่าสิรอดหรือบ่รอดสิเป็นข้าวต้มมัดหรือสิเป็นข้าวต้มหยังเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันนะจ้าแต่ว่าตอนนี้ขอกล้วยไปบ่มก่อนเด้อพี่น้องเด้อไปจ้า เราบ่มกล้วยไว้ประมาณ2วันค่ะ หลังจากนั้นกล้วยก็สุกดีแล้วเราจะไปทำข้าวต้มมัดกันค่ะ มาตัดใบตองกันค่ะทุกคน ใบตองที่เราจะใช้ห่อข้าวต้มมัดส่วนมากนิยมเอาเป็นใบตองของกล้วยน้ำว้าค่ะ ไม่แน่ใจว่าใบตองชนิดอื่น จะทำให้ ข้าวต้มมัดของเรารสชาติเปลี่ยนหรือเปล่านะคะ เอาไปตากแดดไว้ให้เหี่ยวค่ะจะได้ห่อแล้วไม่แตกค่ะ หลังจากนั้นเรามาทำใบเตยกันค่ะเราจะเอาน้ำใบเตยมาทำข้าวต้มผัดกันนะคะ วันนี้เราจะทำทั้งข้าวต้มผัดและข้าวต้มมัดกันเลยค่ะ ไปปั่นให้ใบเตยละเอียดแล้วก็เอามาคั้นใส่น้ำนะคะ วัตถุดิบที่ต้องเตรียมมีข้าวสารข้าวเหนียวนะคะน้ำตาลทรายกล้วยสุกงอมกะทิเม็ดถั่วลิสงดิบใบเตยสูตรนี้จะทำข้าวต้มผัดนะคะทุกคน เรามาเริ่มนึ่งข้าวกันก่อนเลยค่ะ ข้าวสารข้าวเหนียวเราเอาแช่น้ำไว้1คืนนะคะแล้วก็เอามานึ่งก่อน จะใช้สูตรนี้ก็ได้นะคะหรืออีกสูตรหนึ่งก็คือเอาข้าวสารข้าวเหนียวไปผัดเลยก็ได้ค่ะแล้วแต่ความชอบนะคะ หลังจากนั้นตั้งกระทะให้ร้อนใส่กะทิลงไป แล้วก็กวนกะทิให้แตกมันนิดนึงแล้วเราก็ใส่ถั่วลิสงค่ะ ลงไปต้ม และใส่น้ำใบเตยตามลงไปค่ะต้มจนถั่วลิสงสุกนะคะทุกคน ถ้าถั่วยังไม่สุกก็เพิ่มน้ำได้จ้า ถั่วเริ่มสุกแล้วเราก็เอาน้ำตาลทรายค่ะน้ำตาลทรายแดง มาเทใส่เพื่อให้น้ำตาลทรายละลายก่อนนะคะทุกคน แล้วเราก็เอาข้าวเหนียวที่นึ่งสุกแล้วค่ะลงไปผัดให้เข้ากันนะคะ ก็จะได้สีสันน่าทานแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปเตรียมการห่อกันค่ะ ใบตองที่เราตากแดดไว้เรียบร้อยแล้วก็จะเหี่ยวนะคะ เหี่ยวแบบนี้เลย เวลาเอามาห่อจะได้ไม่แตกค่ะทุกคน ถ้าเราใช้ใบตองสดห่อมันจะแตกนะ เช็ดให้เรียบร้อยแล้วเราก็ รองใบตอง2ชั้นค่ะ ใส่ข้าวใส่กล้วยลงไปเลยค่ะ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ วิธีการห่อของสาวขอนแก่นจะใช้วิธีการประคองใบตองทั้งสองด้านขึ้นแล้วก็ค่อยๆพับลงมาค่ะ จะพับเก็บด้านหนึ่งไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปพับกลีบ อีกด้านหนึ่งให้เสร็จก่อน แล้วค่อยกลับมาพับอีกด้านหนึ่งค่ะ บอกก่อนนะทุกคนว่า ทำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ โดยปกติแล้วยายจะเป็นคนทำให้กินค่ะ ไม่ค่อยได้ห่อช่วยยายเท่าไหร่ แต่ว่าก็พอทำได้ค่ะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ เราไม่จับมุมจับจีบ เราก็ พับเข้าเฉยๆก็ได้ค่ะ ไม่เป็นอะไร สวยงามเหมือนกัน เสร็จแล้วเราก็จัดเรียงให้สวยงามค่ะ แล้วเอาไปนึ่ง ข้าวตัวนี้ก็คือสุกแล้วนะคะทุกคนก็จะใช้เวลานึ่งประมาณ1ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นเรามาทำข้าวต้มมัดกันต่อค่ะ วัตถุดิบที่ต้องใช้มีข้าวสารข้าวเหนียวน้ำเปล่าน้ำตาลทราย ถั่วลิสงแล้วก็กล้วยสุกเหมือนเดิมค่ะ เราจะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ เพื่อให้น้ำตาลทรายเกาะเม็ดข้าวด้วยค่ะทุกคน ก็จะได้ความหวานจากน้ำตาลทรายนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ น้ำตาลทรายกับน้ำเปล่ากับข้าวให้เข้ากัน แล้วก็เอาถั่วลิสงมา คลุกใส่ด้วยค่ะ ใครไม่คลุกใส่ก็จะตักโรยก็ไม่เป็นไรค่ะ แล้วแต่ความชอบ แล้วเราก็เอามาห่อเหมือนกันกับ ห่อข้าวต้มผัดเลยค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนสาเหตุที่เราต้องเอาใบตองไปตากแดด เพราะว่าเวลาเราเอามาพับจีบแบบนี้จะได้ใบตองไม่แตกนะคะ หรือถ้าวันไหนที่อยากกินแล้วแดดไม่มีเราก็เอาใบตองไปย่างไฟอ่อนๆ หรือไม่งั้นก็เอาไปนึ่งก่อนเพื่อให้ใบตองนิ่มลงนะคะทุกคน ทำได้หลายวิธีเช่นกันค่ะ ข้าวต้มมัดเราจะเอา2ชิ้นประกบกันนะคะทุกคน แล้วก็ใช้เชือกเส้นเล็กๆมัดค่ะ ถ้าใครไม่มีเชือกเส้นเล็กมัดเราก็หาหนังยางหรือว่าเชือกฟางมาใช้ในการมัดแทนก็ได้นะคะทุกคน แล้วเราเอาใบตองที่เหลือจากการใช้งานค่ะ มาคลุมข้าวต้มมัดของเรา ใส่น้ำลงไปให้ท่วมข้าวต้มนะคะ ต้มประมาณ2ชั่วโมงขึ้นไปค่ะได้แล้วจ้ะทุกคนจ๋า เรามาชิมข้าวต้มกันค่ะ ว่าจะอร่อยหรือเปล่า สีสันหน้าตาดูน่ารับประทานอยู่นะคะ วันนี้ทำกินเองก็ขอถั่วเน้นๆเลยค่ะอร่อยมากเลยค่ะทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ